สวัสดีครับแม็กนะครับจากช่อง Mcford นะครับวันนี้นะแม็กมีกระบะนะครับตัวฮอตตัวฮิตเลยนะครับเรียกว่าตัวนี้นะครับยอดจองเยอะมากนะแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับกับราคานะครับ 919,000 บาทนะครับ DBL นะครับ XLS 6 AT นะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับเหลือเพียง 799,000 บาทนะครับหรือนะครับใครอยากได้โปรชุดแต่งหล่อๆเต็มคันแบบนี้ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะตอนนี้มีโปรดอกเบี้ยพิเศษ 0% ด้วยนะอ่ะตัวนี้นะครับเป็น DBL XLS 6 AT นะครับราคาปกติ 919,000 บาทนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนะครับแต่งชุดแต่งเต็มเลยเดี๋ยวพาไปชมรอบคันก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยเดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันว่าหล่อขนาดไหนมาชมกันเลยคันนี้นะครับมีการติดตั้งนะครับด้านบนนะฝากระโปรงเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับรูปม้ามาแตงสีแดงนะครับตัดนะครับสีดำเทานะครับให้ match กับตัวรถเลยนะครับอันนี้เป็นการ ติดตั้งหลอกนะครับไม่สามารถใช้งานจริงได้นะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับใครชอบแบบเล็กแบบใหญ่ก็สามารถแจ้งได้ ตัวอะคริลิกนะครับที่ฝากระโปรงก็มีการติดตั้งคำว่า Ranger เพิ่มเติมเข้ามานะครับส่วนชุดแต่งนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับมีการติดตั้งชุดแต่งของ Victor เข้ามานะไฟ LED ด้านบน3ดวงนะครับพร้อมกับโลโก้คำว่า Victor นะครับตัวกระจังหน้านะครับจะเป็นแนวตั้งแนวตรงแบบนี้เลยนะพร้อมกับตะแกรงรังผึ้งนะครับด้านในนะครับตัวนี้นะครับมีการเพิ่มเติมนะ ส่วนของตัวม้านะครับเล็กใหญ่แจ้งได้นะครับอันนี้ก็เป็นม้ามาแตงหล่อๆตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟนะครับทั้งสองข้างในส่วนของกระจังหน้าจะเป็นไฟ LED สี่เหลี่ยมนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับอันนี้ก็เพิ่มความสวยงามเพิ่มความโดดเด่นให้ตัวรถอีกนะครับ ไฟหน้ากันบ้างมีการติดตั้งครอบไฟหน้าเข้ามานะครับให้มันดูหล่อนะครับตัดกับไฟนะครับ daytime นะครับส่องเวลากลางวันไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำนะครับจะอยู่ในโคมเดียวกันเลยหรือเรียกกันว่า C-clamp นั่นเองนะครับเป็นแบบ LED นะส่วนด้านล่างนะครับมีการติดตั้งนะครับชุดแต่งของ Victor เข้ามานะครับนี่อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะถ้าสีพิเศษนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับอันนี้ก็เลือกได้นะครับจะเป็นสีเทานะครับสีโครเมียมหรือว่าสีดำเงาหล่อๆแบบนี้นะครับอ่ะ ด้านล่างครับจะมีคำว่า Victor เข้ามาให้นะครับเห็นไหมหล่อๆแบบนี้เลยห่วงลากจูง1ห่วงนะครับฝั่งผู้โดยสารก็มีให้อยู่นะครับแล้วก็สำคัญเลยมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับแบบฮาโลเจนนั่นเองแปรผันตามพวงมาลัยตัวเริ่มนะครับได้ไฟตัดหมอกมาแล้วด้วยนะ ส่วนซุ้มล้อนะครับก็เป็นชุดเดียวกับชุด Victor เลยนะครับด้านหน้าเลยนะก็เป็นขนาด6 นิ้วนะครับแบบเรียบนะครับสั่งทำสีดำเงานะครับสีพิเศษพร้อมกับโลโก้ Victor นะครับตัวนี้นะเป็นช่วงล่างนะครับ ปีกนกอิสระแบบ2ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับหน้าดิสหลังดำนะครับแล้วก็ได้โช้คอัพ twin tube มาแล้วมาดูแม็กและยางกันบ้างคันนี้นะครับเดิมทีเนี่ยเป็นแม็กขอบ17นะครับลูกค้าเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ20นะครับพร้อมกับเลือกลายแม็กนะครับแบบมาเวลแบบนี้นะสามารถเลือกสีตัวขีบได้นะครับอันนี้จะเลือกเป็นสีขีบแดงนะครับจับคู่นะครับมากับยางดีเซนตินะอันนี้นะแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับซีรีส์ยางจะเป็น 26550 นะครับ R20 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น all terrain พร้อมใช้งานนะครับทุกสภาพผิวนะ อันนี้ไม่ได้ทำการยกนะ ถ้าตัว แม็กนะครับไม่ได้ มีการลบนะครับออฟเยอะนะ อันนี้ก็ไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องเปลี่ยนหรือว่ายกอะไรลูกมงลูกหมากนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แก้มข้างนะครับ ตัวนี้ก็สามารถระบายความร้อนจากตัวของเครื่องได้จริงนะครับ ตัวนี้เป็น New Model 2025 นะ รองรับมาตรฐาน Euro 5 แล้วด้วยนะครับ ตัวกระจกนะครับ หูกระจกจะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีตัวรถเลยนะครับดำด้านนะ ไฟเลี้ยวแบบ LED มีให้นะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับ เลือกเปอร์เซ็นต์ได้ 40 60 80 นะครับ มีการติดกันสาดให้พร้อมกับ นี่ราวหลังคา อันนี้แปะ หลอกนะครับ อย่าไปใช้งานจริงนะ มันทุกไม่ได้นะครับ ส่วนตัวเบ้ารองนะครับก็ติดตั้งให้แล้วนะครับ นี่มีโลโก้ของ Ranger นะครับ ให้มัน match กับตัวรถนะม้า สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นม้ามาแตงสีแดงนะครับหล่อๆเต็มคันเลย บันไดนะครับ ข้างก็มีมาให้จากโรงงานแล้วนะครับ roll bar เหล็ก Outlander นะครับนี่โลโก้สีแดงหล่อๆแบบนี้นะครับ ในรุ่นนี้นะเป็น 4 wheel นะจะมี ไฟนะครับนี่ ไฟเบรกด้วยนะ มีให้ด้วยนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับกันรอยก็ติดตั้งให้แล้วนะครับคันนี้บอกเลยว่าคุมโทนมากนะ จะเป็นดำแดงนะครับ พร้อมกับตัดสีเทาเราให้มันหล่อๆแบบนี้ ด้านหลังนะครับจะเป็นโช้คไขว้แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับ พร้อมกับแหนบแผ่นบางนะ รับน้ำหนักได้เกิน 1.3 ตันเลยนะครับ ที่เหยียบด้านข้างตัวรถ รับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลตัวนี้มี ตัวด้านข้างนะครับ ที่เหยียบด้านข้างแล้วนะครับ ตั้งแต่รุ่นเอกพัฒน์นั่นเองนะ มาดูด้านหลังกันบ้าง ไฟท้ายก่อนเลยนะครับ ใส่ครอบไฟท้ายมาให้ พร้อมกับเปลี่ยนไฟท้ายจากฮาโลเจนเป็น full LED หล่อๆแบบนี้ปีกผีเสื้อนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับตัว Wildtrak ขึ้นไปเลยนะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ จะอยู่ตรงมือเปิดนะ พร้อมกับใส่ครอบฝาท้ายนะครับ แบบใหม่นะ แบบนูนนะครับ พร้อมกับโลโก้ FORD สีดำแดงหล่อๆแบบนี้นะครับ มีการติดตั้งตัวอะคริลิกเข้ามาให้แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญกล้องมองหลังไม่ได้หายไปไหนนะ ติดครอบฝาท้ายแต่ก็ยังเว้นกล้องมองหลังนะครับ นี่มีเส้นกะระยะ sync กับหน้าจอ 10.1 นิ้วด้านในด้วยนะครับ กันชนท้ายมีการเปลี่ยนนะครับ ใส่ของเดลต้านะแบบมีไฟให้นะครับ มีห่วงลากจูงให้ 2 ห่วงนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่มีให้นะครับ ส่วน liner นะครับ บอกเลยว่าติดตั้งให้แล้วนี่เห็นไหม liner แบบเรียบนะของแท้ของ Ford เลยพร้อมกับอะไหล่เดิมนะครับ เราก็มีคืนให้ด้วยนะ ลูกค้าสามารถติดตั้งโช้คอัพได้ด้วยนะครับ มาดูด้านในกันบ้าง ตัวนี้นะครับเป็น Airbag ถึง 6 ลูกเลยนะ พร้อมกับได้เบาะหนังมาแล้วกับราคา 919,000 บาทนะครับ ที่จัดโปรให้ 799 เนี่ย ได้เบาะหนังแล้ว แล้วก็เดินได้ด้วยได้สีขาวหรือสีเทานะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ คอนโซลหน้านะครับจะดีไซน์เป็นสีดำนะครับให้เน้นดูสปอร์ตขึ้นนั่นเองนะจอกลางก่อนเลยนะครับ ขนาด 10.1 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอ touch screen รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync 4A ด้วยนะ สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ Air Auto นะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟให้ Type C มีให้ USB มีให้นะครับ แล้วก็ระบบที่เพิ่มมาใหม่ Auto Start Stop นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมมีเพิ่มไว้แล้ว ถ้าลูกค้านะครับกังวลใจนะว่าเราเป็นรถตัวเก่าตัวใหม่ครับให้ดูตรงนี้ไว้นะ New Model 2025 นะครับจะเพิ่มระบบนี้มาให้แล้วนั่นเอง ปรับโหมดการขับขี่นะครับสำหรับตัวเริ่มต้นได้ถึง 4 โหมดเลยนะครับ เป็นโหมดปกตินะครับ ประหยัดนะครับล่างพุ่งแล้วก็ถนนลื่นด้วยนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เป็นเกียร์ออโต้สามารถเล่น Paddle Shift ที่หัวเกียร์ได้นะครับ ช่องวางแก้วน้ำมีให้เบรกมือแบบคันโยก ในส่วนของพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ100%เลย ปรับระดับได้ถึง 4 ระดับนะครับ ตัวนี้นะครับฝั่งขวามือจะ sync กับหน้าจอนะครับดิจิตอลขนาด 8 นิ้วนะแบบเมนูภาษาไทยด้วย กุญแจรีโมทแบบไข 1 ดอกนะครับ แล้วก็ แบบธรรมดาแบบไขอีก 1 ดอกนะครับ ไฟหน้านะครับก็เป็นออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ ด้านบนก็จะมีกระจกมองหลังให้ด้วยนะครับอ่ะเรียกว่าตัวเริ่มต้นยังคุ้มขนาดนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถ 4 ประตูตัวเริ่มนะครับกับโปรพิเศษพิเศษนะครับฟรีชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับหรือว่าดอกเบี้ยพิเศษ 0%เราก็มีให้อยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดนะอยากได้ ราคาพิเศษนะครับต้องรีบหน่อยนะ แล้วก็ ตอนนี้อย่างที่แจ้งไปว่ามีดอกเบี้ยพิเศษ 0%หรือใครอยากจะใช้เงินออกรถน้อยนะครับทักมาคุยกันอย่างวันนี้ก่อนจากการฝากกระบะ4ประตู DBL XLS นะครับแต่งเต็มคันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้แม็กไปแล้วนะสวัสดีครับ